สำหรับขันหมากวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมง
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. Oh, I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.
I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. And if I open my heart again, I guess I'm hoping you'll be there for me in the end.
Uh,
Oh. There are moments when I don't know if it's real or if anybody feels the way I feel. I need inspiration, not just another negotiation.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. And if I open my heart to you, I'm hoping you'll show me what to do. And if you help me to start again, you know that I'll be there for you in the end.
Oh, oh, oh.
Oh.
แล้วก็ตามมาด้วย คุณพ่อคุณแม่ของ เจ้าบ่าวนะครับ และก็ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะฮะ อ้าว ขอเชิญ นะครับอ้าว เราจะเข้าสู่พิธีการนิดหนึ่งนะครับวันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมงานฉลองมงคลสมรสระหว่างคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะครับท่านแรกนะครับที่จะขึ้นมาคล้องมาลัย สำหรับแขกผู้มีเกียรติอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะขึ้นมาคล้องมาลัยอีกพวงหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอสาม
เชิญครับ
ท่านนี้เป็นสาธารณสุขอำเภอสามระยองนะครับขึ้นย้ายมาใหม่นะครับจากอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ในช่วงนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสสมนตรีปานน้อยพลนะครับ กล่าวให้โอวาทกับผู้บ่าวสาวนิดหนึ่ง
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านสาธารณสุขอำเภอสามร้อยยอดนะครับ ย้ายมาจากอำเภอบางสะพานน้อยนะฮะ ท่าน อดีตสจเสียนะครับสจคำพลเป็นประเสริฐ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายก อบตไร่ใหม่นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกๆท่านวันนี้ก็คงจะขลุกขลักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในการเชิญนั้นเราจะไปจัดกันที่โรงเรียนบ้านสิบสองหุ้นนะฮะ แต่ด้วยภาวะฟ้าฝนก็เลยทำให้ต้องย้ายสถานที่มาปิดถนน คันคลองตรงนี้หน้าบ้านของเจ้าบ่าวนะครับในการจัดงานในวันนี้นะครับก็ถือว่าขลุกขลักเล็กน้อยเมื่อสักครู่ผมเข้ามาก็หกโมงกว่าๆแล้วล่ะหกโมงเกือบหกโมงนะ ครับวันนี้ผมนั้นได้รับเกียรติให้มา ร่วมงานฉลองมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว ซึ่งดูแล้วคู่บ่าวสาวก็มีความเหมาะสมกันดีเขาทั้งคู่นั้น ไปตกลงปรงใจ เจอกันตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงจะให้ท่านพิธีกรได้ถามนะครับวันนี้เขาทั้งคู่นั้น ได้ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตสมรสอยู่ร่วมกันแล้วแล้วก็เชิญท่านผู้มีเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับที่วันนี้เลี้ยงลูกมาให้การศึกษาให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างและวันนี้ลูกนั้นได้เป็นฝั่งเป็นฝาพ่อแม่นั้นจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ แต่ ชีวิตของการ แต่งงานนั้นก็เพียงวันนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับแต่ก่อนที่เราอยู่คนเดียววันนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนไปตลอดนั้นเราก็ต้อง อยู่กันสองคนมีอะไรก็ต้องแบ่งปันนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยความรักความเข้าใจนะครับหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันผมเชื่อว่า คู่บ่าวสาวทั้งสองนั้นก็จะใช้ชีวิตของรักของเรือนใช้ชีวิตสมรสร่วมกันนั้นอย่างมีความสุขนะครับ ครับท้ายที่สุดนี้ก็ผมก็ต้องขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงได้โปรดอภิบาลประทานพรขอให้คู่บ่าวสาวทั้งสองนั้น จงใช้ชีวิตของรักของเรือนใช้ชีวิตสมรสอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการครับขอบคุณมากครับ
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับคือท่านสาธารณสุขอำเภอสามร้อยยอดนะครับ
สสมนตรีปานนนท์ ท่านสจเสียหรือสจกำพลเก่งประเสริฐ ท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทุกท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันมงคลวันหนึ่งนะครับแล้วก็ ฟ้าฝนก็เป็นใจ นะครับ จากการที่ อาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับที่จะทำให้ทุกท่านที่มาในงานนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ เหตุการณ์ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับวันนี้คู่บ่าวสาวของเรามีความพร้อมนะครับมีความเหมาะสมกันทั้งคู่นะครับคู่เจ้าบ่าวเองก็หน้าตาหล่อเหลา เจ้าสาวก็หน้าตาสวยงามนะครับก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็น คติให้กับคู่บ่าวสาวซึ่งจะดำรงชีวิตคู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราอยู่คนเดียวอย่างเมื่อกี้ท่านสสบอกไว้นะครับต่อไปนี้เราจะต้องอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับ ก็ย่อมจะต้องมี การกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับผมให้คติไว้อย่างนี้ครับ การที่จะอยู่ด้วยกันให้มีความสุขนะครับเราต้องเอากันไว้ก่อน นะครับเอาอกเอาใจกันไว้นะครับเพราะว่า นะครับถ้า มีเรื่องผิดหูนะครับก็ต้อง นึกถึงวันนี้นะครับ ต้องเอาอกเอาใจกันไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าพอมีเรื่องผิดหูไปก็ทะเลาะเบาะแว้งนะครับขอให้จำภาพวันนี้ไว้นะครับทุกคนได้มาเป็นสักขีพยานนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้นะครับท่านสสก็อวยพรให้ไปแล้วนะครับก็คงจะได้รับพรนั้นนะครับกับผมก็ขอให้ผู้บ่าวสาวนั้นมีความสุขนะครับมีความเจริญกัน ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ
ครับต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะครับ อย่าเพิ่งลงนะครับยังมีแขกผู้มีเกียรติอีกสองท่านนะครับที่จะขึ้นมาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับท่านแรกคือท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ปากน้ำปานนะครับท่านสมหมายแจ่มสว่างนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ให้โอวาทกับคู่บ่าวสาวแล้วก็ พบปะกับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านรองนายกสมหมายแจ่มสว่างครับผม
ครับกราบเรียนท่านสสนะครับมนตรีปานน้อยนนท์ ท่านสจและผู้นำท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะมาอวยพรนะครับเพราะมายังหลงเลยนะครับ ที่เข้ามาไม่ถูก ก็ดีใจนะครับมาถึงบริเวณงาน ครับก็ปลื้มใจแทน หลานพันนีและ ผู้บ่าวสาวเนี่ยทั้งญาติพ่อและแม่ ทั้งสองท่านนะครับ ได้ มีงาน แต่งในวันนี้นะครับกว่าจะมีวันนี้ได้ ก็ต้อง มีใจร่วมกันนะครับคู่บ่าวสาว และขอให้อยู่กันอย่างมีความสุข คิดถึงสิ่งใดนะครับสมความปรารถนานะครับ ก็ขอให้แขกผู้มีเกียรตินะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้นะครับครองรักครองเรือน กันตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรองนายกมากนะครับท่านรองนายกอบตปากน้ำปานนะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่ง ขอเรียนเชิญท่าน ขันธลักษณ์แจ่มสว่างนะครับ ท่านขันธลักษณ์แจ่มสว่างขึ้นมากล่าวให้โอวาทกับ
วันนี้ ผมดีใจที่หลานอีกคนหนึ่งได้มีครอบครัว แล้วก็ได้จัด ตามประเพณีของคนไทยในวันนี้ อะไรก็ก็แล้วแต่ขอให้ คู่บ่าวสาวจงนึกถึง วันนี้ไว้ให้เยอะๆ แล้วก็ จง ปฏิบัติหน้าที่ ในครอบครัวในวันข้างหน้า เพื่อทุกคนจะได้มีทายาท แล้วก็จงจำวันนี้ไว้ให้ดีว่า ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะ พ่อกับแม่ขอให้จำเอาไว้นะครับ ครับ ผมขอขอบคุณครับ
กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก็ผมกอล์ฟนะฮะก็คือ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่มาในงานของผมในวันนี้นะฮะถ้าไม่มีทุกท่าน ก็ไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันนะฮะผมก็ต้องผมก็ต้องบอกวันนี้ก็คือทุกท่านมาแสดงความยินดีให้กับผม แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะก็คือสิ่งใดที่มันขาดหรือว่ามันเหลือหรือว่ามันเกินไปที่ผมไปดูแล แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยไม่ไม่ได้รับความสะดวกหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็ต้องกราบขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับนะฮะแล้วก็ที่ผมต้องขอบคุณก็คือในเรื่องของกลุ่ม อ่าทีมงาน บี สิบสอง นะฮะแล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงนะฮะที่ดูแลแล้วก็ทางพี่น้องที่ว่าจะมาร่วมเครือญาติเดียวกันก็ทางปากน้ำปานะฮะผมก็ต้องขอบพระคุณทุกทุกทุกท่านนะฮะขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห แฟนคลับให้กำลังใจตรึมนะฮะ ถ้าท่านสังเกตนะครับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ย พอ ขึ้นมาบนเวทีเจ้าสาวจะไม่กล้าพูดให้เจ้าบ่าวพูดนะครับพอหลังจากวันนี้ไปแล้ว เจ้าบ่าวจะไม่จะไม่ได้พูดเลย
คงสงสัยต้องได้พูดแค่ว่าพูดคำเดียวฮะ
พูด
ครับ
พูดครับเดี๋ยวโอเคครับ
พูดคำเดียว
อันดับต่อไปขอให้ทาง พ่อแม่เจ้าบ่าวนิดหนึ่งนะครับได้กล่าวขอบคุณแขกนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอสั้นๆนะครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานของกับผม ถ้า มีงานที่ว่างานที่ว่าผิดพลาด ตกบกพร่องอะไรก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็ ที่ว่าผิดพลาดอะไรก็ผมก็เจ้าภาพก็ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับผมก็ขอขอบคุณครับ
ผมก็ดีใจมากเพราะได้ลูกเขยคนใหม่คนหนึ่ง ก็มีคนเดียวครับมีลูกสาวคนเดียว <laughs> ก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวแหละ <laughs> ทีนี้ก็ก็ห่วงกันก็ห่วงก็ธรรมดาอยู่แล้วนะมีลูกคนเดียว ผมก็ได้สมาชิกเพิ่มอีกคนหนึ่งเพราะว่าผมก็บอกว่าแต่งงานก็ลูกผมต้องย้ายไปอยู่ทางบ้านผมจะได้ช่วยผมบ้างเห็นไหม <laughs> แล้วพ่อแม่ทำนี่ก็ต้องว่ายังไงไม่รู้ก็ผมข้อแล้ว <laughs> อ่าแต่ก็ลูกผมแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่สมโนครัวผมก็ให้ช่วยผมด้วยอ่า ขอบคุณมากครับแขกที่มีเกียรติทุกๆท่าน ผมก็ ดีใจมากครับผมก็ไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่าผมมีงานบ่อยเกิน เพราะว่าใครรู้ก็มากัน ผมดีใจที่สุด มีอะไรสิ่งตกบกพร่อง ผมก็ขออภัยด้วย เพราะว่า ถ้าว่ามีงานสิ่งใด บอกทางลูกเขยได้ ผมก็ยินดีมาช่วยตอบแทนพี่น้อง ทุกๆท่าน ขอขอบคุณครับ
อ่าครับต้องขอขอบคุณทาง พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับแล้วก็ตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองนะครับในโอกาสนี้ในช่วงนี้นะครับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้และคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับ เวลาน่าจะ ล่วงเลยมานานแล้วขอเชิญพบกับ